ผมอะ งงกับลูกค้ามากๆเลย ไม่เข้าใจ ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ผมอะได้งานไปรับลูกค้านะครับผมแถวๆรัชดานะครับผม พอได้งานปุ๊บกดรับงานปุ๊บลูกค้าก็ส่งแชทมาทันทีเลยปั๊บ เหมือนว่าเขาบอกว่า เร่งให้หน่อยนะคะ ประมาณนี้นะครับผมเร่งให้หน่อยนะครับอะไรอันนี้ประมาณนี้นะครับผม ผมก็เร่งให้เต็มที่เลย ทีนี้ก็ขับไปถึงที่เขาปักหมุดไว้ เป็นอพาร์ตเมนต์ นะครับผมบอกว่ามาถึงแล้วครับพิมพ์ไปเขาบอกว่า พี่รอสักครู่นะคะหนูกำลังลงมาค่ะหนูกำลังลงไปค่ะ แล้วก็คิดในใจ เมื่อกี้บอกให้เรารีบ ตัวเองยังไม่พร้อมเลย ตกลงรีบจริงหรือเปล่าวะ ถ้ารีบจริงอ่ะต้องมายืนรอแล้วครับ แต่เนี้ยกว่าจะลงมาอีกประมาณสัก 2-3 นาที โอ้ย ปวดหัว ไม่เข้าใจ อะไรใดๆ ทั้งสิ้น